เ็จดุปันธุลังเขาว่าพานเพื่อเมาใส่แก่ขงขมู ต้นเนื่องกันเพียงห้านาทีต้นเนื่องต้นเนื่องหลายเดย์หลบฝนส่งเดินละมือ เทียมซุ่มคลิปจนจบและคลิปนี้ก็เป็นคลิปหนึ่งที่อยากให้ผู้บสมเบิ่งการสัญจรหรือว่ารุดประุกที่มีหลายบริษัทหรือว่าหลายอุตสาหกรรมที่มีการขนส่งหลากหลายที่ผ่านมาจากฝั่งไทยข้ามขัวเขามาหรือว่ามาจากทางเวียงจันทร์หรือว่ามาจากทางบุรุษเซัยเพื่อมุ่งหน้าไปหาแข่งขม,มวนซึงมหัศแขรงขม,มวนก็จะมีหลายจุดที่จะเล็งออกไป ส่งสินค้าจะเป็นสินค้าหลายประเภทว่าหมากไม้หรือว่าอาหารการกินหรือว่าเฮทาตหรือว่าซีมังเรือตั้ง่างที่เป็นสินค้าเพื่อส่งออกไปประเทศเวียดนามทุกวินาทีทุกฮาเวนทีรถบรรทุกหลุนหลุนพวงจะมีการแรล่นไปตะลอดจากแข่งขงมวนผ่านไปทางท่าแค่ไปทางมาไซโคสิพหอเมืองยมราชนาายหรือว่าไซโบทองหรือว่าโบลพาจากมาพานเส้นลักแมน เมืองมหาไซเป็นเมืองหนึ่งที่รถบรรทุกพานหลายและตามเส้นทางจากแค่ม์มอนมาไซก็พบความลํบาบากต่อกับการขนท่งแต่ก็พบรถบากต่อสำหรับการไปมาของนักท่องเที่ยวหรือของพอแม่ประชนโดยเฉพาะแมื่ขี่รถจักรขี่รถทีจุดบูมีเลนที่จะขี่บังหล้วก็มีคุ่มลายเห็นใน้มีการลีกันแล้วก็มีการบาดเท็ุแน่แล้วก็พบพบอย่าหลายอย่างฉะนั้นต่อหน้าในอนาคตควรมีการจัดสรรหรือว่าสร้างทางในมาตรฐาน ให้มีเลนสเฉพาะของรถบรรทุกเขามีเลนสเฉพาะของรถเบาและรถรถจักรหรือรถทีถ้าเป็นไปได้ในอนาคตเพื่อเป็นโซนหนึ่งจะเป็นโซนที่งามเพราะว่าเส้นจ,จากทาแขกไปหามาไซนากาย,ยมรลชหรือออกไปทางใส่บททองบรุรพาจะเป็นเส้นทางที่ยุทธศาสตร์และเส้นทางที่งามมีผู้ผ่าประไม่จนสุดทาง้าเขามีทางที่งามสะอาดปลอดภัยก็เป็นจุดหนึ่งจะเป็นแรง ดึงดูดนักท่องเที่ยวหรือว่าดูคนส่งก็จะหลายขึ้นเพื่อส,สร้างเศรษฐกิจให้มีความเข็มแข็งและกรดีขึ้นเรื่อย